อาจารย์ปานเทพเก่งครับ อันนี้ยอมรับ แต่บารมีไม่ถึง คราวนี้ต่อให้อาจารย์ปานเทพก็ค้ำไม่อยู่
เนี่ยโพสต์ภาพนี้
ค่ะ
บอกว่าเป็นโดรน ดี จี ไอ จากจีนอีกแล้ว ถ้าใช้ในชายแดนอันตรายมาก
เพราะว่าทางฝั่งกัมพูชามีโดรน locator ดักพิกัดผู้บังคับรีโมทได้
ก็ประมาณว่าคุณพายุระบุว่าประเด็นนี้ ถูกนำไปบิดเบือนจากข้อเท็จจริง
โดรนที่ซื้อมาเป็นสเปคที่ทางกองทัพต้องการ
ก็จะมีเรื่องโดรนที่ท่านอาจารย์ปานเทพออกมาพูด แล้วก็มีคำชี้แจงออกมาว่าเป็นโดรนที่จริงๆอ่ะท่านทักษิณจะให้เงิน แต่ว่ากองทัพเขาขอเป็นโดรนแล้วเขาก็เลือกสเปคของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม หรือว่าเรื่องบ้านที่ท่านทักษิณบริจาคเป็นบ้านน็อกดาวน์นะ ก็เรียกว่าคนนึงก็กำลัง take ดวงขึ้นนะครับ เพื่อ take off ดวง ส่วนอีกท่านอาจารย์ปานเทพท่านก็ทำหน้าที่เป็นสื่อนะวิเคราะห์วิจารณ์นะแล้วแต่ชื่อเราจะชอบอะไรกันนะว่าชอบฟังไหนเชื่อฟังไหน แต่ที่สำคัญคือต้องฟังทุกๆฝั่งเอามาวิเคราะห์พิจารณานะครับผมว่าอะไรคือข้อมูลที่เท็จจริงที่สุดนะครับผมเราก็อย่าลืมฟังคุณชูวิทย์ด้วยนะ เพราะคุณชูวิทย์ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่ข้อมูลแน่นมากนะครับผมดาวเสาร์ที่แปดองศาเนี่ยจะมีโอกาสที่ต้องกินเลือดกินเนื้อจนถึงประมาณปลายปี เราก็มาเป็นกำลังใจให้ทหาร เพราะว่ายังไม่ได้แปลว่าชายแดนสงบนะยังพร้อมจะมีเรื่องได้ตลอดเวลา สุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม